สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปหลายวันครับ กับ Walking Dead Gamer ครับ ช่องแบ่งปันหน้าโปรขับครับผม ก็ติดภารกิจครับ มัวแต่ดูบอลยูโรครับผม วันนี้ก็จะมาปล่อยหน้า SON HEUNG-MIN ครับ ที่แฟนคลับขอมานะครับ แต่ว่าหน้าอื่นก็ทำเสร็จแล้วนะครับ แต่ว่า ทยอยปล่อยทีละหน้าครับ หน้าที่เสร็จแล้วก็มีลูกีเกอร์ครับ แล้วก็มาร์ทฮุมเมล อีกอันหนึ่งก็ ชิเอลินี่ครับสามหน้าเป็นเซนเตอร์แบ็กกันหมดเลยนะครับ วันนี้ก็จะมาปล่อยซอนก่อนนะครับ ซอนนี่ก็ หน้าแบบเอเชียครับ ตั้งแต่เอเชียไปดูกันเลยครับ First name ก็ผมเขียนว่าฮองมินนะครับ SON HEUNG-MIN last name ก็ซอนครับ ภาคชื่อนี่ commentary นี่มีนะครับซอนครับ kit name ก็ซอน ซอนนี่ใส่ kit number เบอร์ 7 ครับ ทีมชาติ Korea ครับเกาหลีเกิดปี 1992 ครับ เดือน July ครับผม birthday เกิดวันที่ 8 ครับ มาดูตำแหน่งครับ ส่วนสูงครับ ส่วนสูงของ body ของซอนก็ สูง 6 ฟุตนะครับ น้ำหนักผมปรับที่ 187 ตำแหน่งนี่ผมให้เป็นศูนย์หน้าครับ forward เลยนะครับ เล่นปีกซ้ายก็ได้ ปีกขวาก็ได้ครับ ถนัดขวาครับ มาดูการปรับหน้าซอนกันเลยครับ นี่ครับ ชุดนี้ผมก็ทำให้แบบ เป็นเกาหลีนะครับ เพราะว่าผมไปดูใน Google มาเป็นชุดใหม่ไนกี้ของเกาหลีครับ แต่ว่าทำได้แค่นี้ครับ เอาคล้ายๆพอครับ มาดูสีผิวครับ สีผิวซอนก็แถวที่ 3 ช่องที่ 5 ครับ 1 2 3 4 5 ครับ มาดูตา ตานี่ก็ แถวแรกข้างบนครับ แถวแรกเลยก็ช่องที่ 4 ครับ 1 2 3 4 ครับ แล้วก็ปรับนี่ครับ ปรับตามนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ แล้วก็สีตานี่อันนี้นะครับ ตาสีตาจะดำๆครับ แล้วมาดูคิ้ว คิ้วก็เอาเป็นแถวแรกช่องแรกเลยครับ นี่ครับ คิ้วก็นี่ตามนี้นะครับ แล้วก็สีคิ้วสีดำ นี่ครับ ต่อไปมาดูจมูก จมูกนี่ผมก็ปรับที่แถวที่ 2 ช่องที่ 4 ครับ 1 2 3 4 ครับ นี่นะครับ ปรับ ตามนี้นะครับ นี่ ครับ คนเอเชียนี่ปรับยากหน่อยนะครับ เพราะว่าตามัน จะเป็นตาชั้นเดียว แต่ว่ามัน ฟีฟ่ามันปรับยากครับ ตามันไม่ค่อยมี ไปมาดูปาก ปากนี่ก็แถวแรกครับ ช่องสุดท้ายนะครับ เลื่อนมาทางขวามือช่องสุดท้ายเลยครับ นี่ครับ ปาก ก็เข้าไปปรับครับ นี่ครับ ปรับตามนี้นะครับ มาดูโครงหน้าครับ โครงหน้าซอนนี่ผมใช้โครงหน้าเล็กนะครับ ถ้าใช้โครงหน้าใหญ่มันจะเป็นอ้วนๆนะครับ หน้ามันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าชอบ โครงหน้าอื่นๆก็ลองไปปรับดูนะครับ ปรับตรงนี้ให้มัน คางให้มันเล็กๆลงครับ ถ้าชอบก็ลองไปปรับดูครับ แต่ว่านี่ครับ แล้วก็เข้ามาดูครับ นี่ครับ นี่ช่องนี้ก็ไม่ต้องปรับครับ นี่ครับ มาดูคาง คางซอนก็ อันนี้นะครับ แถวที่2ช่องที่4ครับ 1 2 3 4นี่ครับ คาง มาดูคางซอนครับ นี่ครับ มาดูหูครับ หูซอนก็ที่จริงมันจะเป็นหูใหญ่ๆนะครับ แต่ว่านี่ ใหญ่สุดกลางๆสุดได้แค่นี้นะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ ปรับได้ที่จะปรับนะครับ แถวแรกช่องที่3ครับ 1 2 3นี่ครับ นี่ครับ ปรับตรงนี้แล้วก็มาปรับตรงนี้ครับ ทรงผมซอนนี่ก็ไม่ค่อยมีนะครับ ผมก็ใช้ทรง short hair ครับ short hair แล้วก็แถวที่3ครับ 3ครับ นี่ครับ เลื่อนมาครับ เกือบสุดครับ นี่ครับ ลองอันสุดท้ายครับ นี่ครับ แต่ว่าถ้าจะเปลี่ยนทรงผมก็ลองดูนะครับว่าทรงผมไหน เหมือนครับ หนวดเครานี่ไม่มีนะครับ ซอนนี่อาจจะเป็นหนวดเครา หนวดเคราซอนนี่แทบจะไม่มีนะครับ แต่ว่ามันเห็นซอนไว้หนวดเมื่อก่อนสมัยก่อนมันก็ไม่ค่อยเหมือน <laughs> นี่นะครับ โอเคครับ มาดู kit รองเท้านี่ที่จริงเป็น Adidas นะครับ Adidas X สีแดงครับ แต่ว่า FIFA ยังไม่อัปเดตครับ kit stock ก็เหมือนเดิมครับ นี่ครับ ชุดครับรัดรูป ครับท่าดีใจ ฟรีคิก แล้วก็ท่าวิ่งครับ เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ โอเคนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมครับ เหมือนเดิมครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ผู้ชมใหม่ที่ยังไม่ได้ Subscribe ก็อย่าลืม Subscribe กันนะครับ คลิปหน้าก็จะปล่อย ที่ทำเสร็จไว้นะครับ ลูกิเกอร์กับแมทฮุมเมลนะครับ แล้วก็ชิเอลูนี่ครับ ยังไงคลิปนี้ก็ต้องไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ